ถวายยะทาน
บาทหาหน่วยหกหน่วยเด้อ บาทสวรรค์ ผู้ใดอันนั้นหน้าที่บาทสวรรค์ใหญ่กิติมาอยู่วะไปใส่เลย สารวัตรประจำวัดบ้านเฮาฝ่ายถือบาทสวรรค์โดยเฉพาะ
โตกิติ
มาอยู่บ่ใหญ่กิติ
ตั้งหน้าก็ได้
ตั้งหน้าก็ได้คันบ่มามีไผ
พ่อใหญ่กุศลนี่เด้
ให้ไฟประตูกุศลเด้อบาทสวรรค์ออกหน้าก่อน อย่าสุว่าผู้วัดผู้เขาชอบพอบิณฑบาตก่อนผ่าบ่แม่นเด้ออันนี้บาทสวรรค์บาท
อันนี้
ส่วนรวมของวัดเฮา
พ่อใหญ่หาพ่อใหญ่กุศล
หานำยาประตูใหญ่กุศล
สิได้หุ่งได้เฮือง
เพิ่นนำหน้าพาทาง
สิได้มีกุศล
คนมีกุศลผู้ขาก็สิมีบารมีนำเพิ่น
สิได้มี
เอาตู้ เอ้ย ย่างมาทางนี้ก่อน ไปครัวไปสายเลยก่อนไปทางนี้
พ่อเฒ่าใหญ่กุศล
สาธุมั่งมีร่ำรวยเด้อ
สิได้ยะทาน
ยะทานมันเริ่มไปไหน
ยะทาน
สาธุ ยกใส่เก่าเท่าใส่หัว ท่านศาสตร์นี้บุญได้ศาสตร์นี้ศาสตร์สิมาก็ให้ได้เด้อ ท่านมื้อเช้าได้เขามื้อแดงความมาความแพง มีแต่ความสุขความเจริญมื้อนี้มาเฮ็ดบุญคูณเขาขอให้ค้ำให้คูณ บ่สุผู้สุคน ให้รวยเบิดสุผู้สุคน เดี๋ยว
สาธุสาธุอนุโมทามิเด้อ ครับไม่ใช่ครับ
โอ้ย
ยกใส่เก่าเท่าใส่หัวมื้อนี้ตั้งหน้าให้แก่ ยายใหญ่มณีพุทธบัวบานยานางแคตตีคณะกรรมการวัดลาวพุทธภูเขาทอง ขอบอกขอบใจน้ำพ่อน้ำแม่น้ำหมายน้ำทรายญาติพี่น้องมีโอกาสได้มาร่วม บุญคูณเข่าเด้อ มื้อนี้เด้อ ผู้ใดเป็นเจ้าภาพเข่าก็ขอขอบคุณขอบใจเด้อ ซื้อเข่ามาถวายวัด ข้าวเจ้าข้าวเหนียว โอ้ย หั่งให้มี ให้มีแต่เงินแต่คำไหลเข้ามาเด้อ ขึ้นชื่อว่าความเจ็บความเป็นพยาธิอาฆาตไหลออก บ่ต้องไหลเข้า ทานเข่าก็ให้หลายๆ ด้วยความฮักความแพง ปีนี้เพิ่นเฮ็ดงามเนาะ บุญคูณเข่าเนาะ งามปีนี้ เพราะว่าสู่ขวัญบุญคูณเข่ามันต่างจากสู่ขวัญอย่างอื่น เพราะว่ามันสิมีหวี มีแหวน มีซองเนาะ เพราะว่าสู่ขวัญอันน่ะ พระแม่โพสพเนาะ มีไก่ มีไข่ บางคนสิสงสัยว่า เอ้า มันหยังคือมีหวีมีแหวนนำ เพราะว่าพระแม่โพสพเนาะ มันสิมีในคำสู่ขวัญ สิมีอยู่ในหั้นเนาะ เพราะฉะนั้นมื้อนี้โอกาสดีงามยามดี พวกเฮามีโอกาสมาร่วมสร้างน้ำมาทำบุญ ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ทุงซอทุงไส้เพิ่นเฮ็ดก็งาม อาจารย์แม่นบ่ ทุงละ 100 ทุงละ 10 ดอลเนาะ เพิ่นเฮ็ดงาม จักหน่อยหลังจากเพิ่นทานว่าเพิ่นฉันอาหารแล้ว พวกเฮาก็สิได้มาถวายผ้าไตรจีวรเนาะ เพราะว่าเพิ่นเคนว่าถวายแล้วกับต้นกาลพฤกษ์เด้อ หลังจากอาจารย์ฉันข้าวแล้ว พวกเฮาก็สิได้สู่ขวัญ สู่ขวัญแล้วก็ค่อยมาถวายผ้าไตร แล้วก็ถวายต้นกาลพฤกษ์ แล้วก็จุงซอจุงไส้นำกันเนาะ และ โอ้
น้ำความ น้ำความ น้ำยาความ น้ำยาความ น้ำยาความ
แม่โพสพปีนี้แม่นใจเนาะ นำหน้าพาทางใจแล้วก็ไปอีกเนาะ เพิ่นทุกปีเนาะ ใจเนาะ ข้าวเจ้า ข้าวเหนียว ข้าวหล่อ ข้าวก่ำ ข้าวหอมมะลิ ว่าเรื่องหอมมะลิ มีตู้มะลิไว้เนาะ มื้อนี้แม่มะลิมาบ่มื้อนี้ ขอนำเนาะ ผู้ใดสิมาเป็นเด้อ เพิ่นว่าแม่แก้วว่าแม่นางว่าซั่นเด้ ชื่อนาง เป็นตู้ไทย เอื้อยร้อนไปอีก ที่จริงก็จะได้จักเจ็ดคนแหละ
เอาไว้ใส่นี่ คัตตะโม เอาไว้นี่บ่
เดี๋ยวถ้าถวายอาจารย์ก่อน เอาเพิ่นมาถวาย แล้วก็จะค่อยเอามา ເອົາປັດໄຈ ຂໍແຜ່ປັດໄຈໃສ່ພະຂວັນແດ່ເດີ ເພາະວ່າຊິໄດ້ໃຫ້ແມ່ໂຄສົກເດ້. ແມ່ໂຄສົກເປັນນາງ ເພິ່ນຊິມີປັດໄຈໃຫ້ເນາະ. ເພາະວ່າຂອງລັກກີເນາະ ຂອງຄ້ຳຂອງຄູນ ຜູ້ຂ້າເອົາໃສ່ແລ້ວຫັ້ນນະ ຜູ້ໃດຢາກເອົາໃສ່ພະຂວັນ ພະຂວັນເດ້ ຂັນເພິ່ນ ຂັນຫາເພິ່ນ ເອົາປັດໄຈໄປໃສ່ພະຂວັນແດ່ ເໜັບໃສ່ນຳພະຂວັນນະ.
ເອົາ ອັນນັ້ນ ຍາຍໃຫ້ເອື້ອຍແດ່.
ໂຕເພິ່ນສັ່ງເຂົ້ານີ້ເນາະ.
ຈານ ຈານ ເຮີ້ຍ ໃຈ
ຈັກໜ້ອຍນິມົນອາຈານໄປຮັບເນາະ ຮັບປະທານອະນຸຍາດ ຮັບພາຖວາຍ ແລ້ວກໍເພິ່ນຊິຕັກມາ ແລ້ວກໍຄ່ອຍສູ່ຂວັນ ພວກເຮົາສູ່ຂວັນກ່ອນຈະຄ່ອຍກິນເຂົ້າເນາະ. ຂໍພູເຂົາທອງ ຂໍເຊີນເຈົ້າທັງຫຼາຍຈົ່ງມາຮ່ວມອຸປໂມທະນາໄຫວ້ພະ ຮັບສິນຖວາຍທານ ລ້ອມຜູ້ຂ້າທັງຫຼາຍໃນສະຖານທີ່ນີ້ກໍຂ້າເທີ້ນ. ອິມິນາ ສະກາເລນະ ຕັງ ພຸດທັງ ອະພິປູຊະຍາມະ ອະລະຫັງ ສຳມາສຳພຸດໂທ ພະຄະວາ ພຸດທັງ ພະຄະວັນຕັງ ອະພິວາເທມິ. ອິມິນາ ສະກາເລນະ ຕັງ ທຳມັງ ອະພິປູຊະຍາມະ ສະວາກຂາໂຕ ພະຄະວະຕາ ທຳໂມ ທຳມັງ ນະມັດສາມິ. ອິມິນາ ສະກາເລນະ ຕັງ ສັງຄັງ ອະພິປູຊະຍາມະ ສຸປະຕິປັນໂນ ພະ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
เดือนนี้
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
เอ้า ก็นี่เด้ ปี
นะโมตัสสะ
ปียนต์ซื้อ
ภะคะวะโต อะระหะโต
บ่ได้ว่าเล่น
สัมพุทธัสสะ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
เว้าจริง
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ที่ 21
สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธัง
800 ปลาย
สะระณัง คัจฉามิ
ไปลงไทย
ทุติยัมปิ ธัมมัง
สะระณัง คัจฉา ข้าน้อยซื้อไว้ตั้งแต่ก่อนข้าน้อยจะกลับ
ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉา
ข้าน้อยซื้อไว้หลายเดือน
ตติยัมปิ พุทธัง
ซื้อไว้หลายเดือนแล้วมันถืก
มิ ตติยัมปิ ธัมมังสะระณัง
ไปกลับ
คัจฉามิ
ลงโคเรีย
ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ไปลงไทย
อะระหัง สัมมาสัม
เพราะว่าข้าน้อยสิเล่นกรุงเทพ เล่นกรุงเทพก่อน
สัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู
อนุตตโร ปุริสะทัมมะสารถิ
สัตถา เทวะมะนุสสานัง
พุทโธ ภะคะวาติ
กาเย
นะ วาจายะ วะ เจตสะวา พุทเท กุกัมมัง ปะกะตัง มะยา ยัง พุทโธ ปะฏิคคัณหาตุ อัจจะยันตัง กาลันตะเร สังวะริตุง วะ พุทเท
สวากขาโต
ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ กาเยนะ วาจา นะ วะ เจตสะวา
เพราะว่า
ธัมเม กุกัมมัง ปะกะตัง มะยายัง
ข้าน้อยสิเมือ ข้าน้อยเมือจำพรรษา ไปไสบ่ได้
กาลันตะเร สังวะริตุง
มันเข้าพรรษาไปไสบ่ได้
ปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ
แม่น
ปฏิปันโน ภะคะวะโต
มาเฮิงหลายมันก็นั่นแหละเนาะ
สังโฆ
ปฏิปันโน
มันก็ขาดความอบอุ่นแหละเนาะ มา
สาวกสังโฆ
สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
แม่น
ปุริสายุคานิ
ผู้ใดก็อยากได้แต่อำนาจเพิ่นว่า
เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ
กายเนนะวาจา
นวเจตสวา สังเกกุกัมมังปะกตังมายายัง สังโฆปฏิคันหาตุอาชยตังกลันตะเลสัพพะริตุวาสังเก
สวันทามิพันเตเต
ยัง
สัพพังสัพพทาทาเนสุปฏิทิตัง
สาริริกธาตุ
ไมหังโพธิงโพธรูปังสกลัง
สัทธากายสาวจสามนัสสาเทววันทาเมเตตถาคเตสยาเนอาสาเนทาเนกัมมเนจาติสัพพะ
กสวัน
ทามิปันเตสัพพังอปาราทังธรรมทะเมปันเตมยากตังปุญญังสามินา
อนุโม
ทิตาพังสามินากตังปุญญังไมหังทาพังสาธุ สาธุสาธุอนุโมทา
2025แมวบ้านเราพัฒนาเนาะ ผมมีผู้ใดค่าจะคนมีแต่เนาะ สาธุมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ สาธุ โอ้ เอาหนังจะไปติดสิโอ้ย สาธุ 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 ສາທຸ ຂໍໃຫ້ໄດ້ມີແຮງກັນເດີ ສາທຸ. ບໍ່ເປັນຫຍັງແມ່. ສາທຸ. ອີກຈັກໜ່ອຍພວກເຮົາຊິໄດ້ຮັບພອນ ການນີ້ຮັບພອນການນັ້ນເນາະ. ອາຈານ ທີ່ເສສັງກ່ອນຈະໄປຮັບພອນກັນນະ ເພິ່ນຫິວເຂົ້າ. ນີ້ ເສສັງມັງຄະລັງຍາຈາມະ ທຸຕິຍຳປີ ເສສັງມັງຄະລັງຍາຈາມະ ຕະຕິຍຳປີ ເສສັງມັງຄະລັງຍາຈາມະ. ພວກຂ້ານ້ອຍຂໍເທດສະໜາແມ່ຄູບາອາຈານຮັບປະທານໄດ້ມີແຕ່ອາຍຸ ວັນນະ ສຸຂະ ພະລະ ຢູ່ດີມີແຮງ ສາ
ໂມທະນາ ພາສະນັງ ເສສັງມັງຄະລັງ ຍະຖາ ປະລິປຸນສະຕຸ ອາຍຸ ວັນໂນ ສຸຂັງ ພະລັງ.
ສາທຸ. ເອົາ ເຊີນຮັບປະທານອາຫານເດີ ບັດນີ້ເດີ ເຊີນ.
ແມ່ຕູ້ແກ້ວໄປກິນເຂົ້າ ໄປແມ່ໄປກິນເຂົ້າ.